ติ๊กเฝ้ารอน้องวีจิเรียกแม่ แต่คลิปนี้ได้ยินชัดมาก จากที่เราทราบกันอยู่แล้วค่ะว่าหนุ่มศรรามกับอดีตภรรยาติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้เซ็นใบหย่ากันไปแล้วเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งก็มีข้อตกลงกันว่าลูกสาวน้องวีจิจะต้องอยู่ในความดูแลของฝ่ายชายคือหนุ่มเพียงแต่ผู้เดียว ในขณะที่ทางด้านติ๊กก็จะได้เจอลูกบ้าง และเธอก็เดินหน้าคว้าโอกาสที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ทำงานนำเงินไปใช้หนี้จนกระทั่งเธอสามารถปลดหนี้นอกระบบได้หมดแล้ว พร้อมเดินหน้าลุยงานเก็บเงินต่อ ล่าสุดสาวติ๊กได้โพสต์คลิปเก่าๆของน้องวีจิ ซึ่งในคลิปเธอกำลังหยอกล้อเล่นกับน้องวีจิ น้องวีจิก็ได้พูดขึ้นมาว่า แม่ ทำเอาเธอตกใจมาก พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า แม่รอฟังคำหนูเรียกแม่อยู่นะคะลูก งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์พร้อมทั้งเขียนคอมเมนต์ว่าเฝ้ารอฟังเช่นเดียวกับเธอ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ